ครับผมสวัสดีครับพบกันแล้วครับผมกับไผ่แมคโครครับวันนี้ ไผ่แมคโครเล็ก วันนี้มางานกวาดป่าครับพี่น้อง วันนี้เป็นงานกวาดป่ากับเกียร์ลิง นี่ครับลกๆวันนี้นะครับผม ก็กวาดไปได้ลุยเลยครับผม ช่วงนี้ก็ งานกวาดป่าจะมากๆเลยครับพี่น้อง รู้สึกว่าจะมีมาเรื่อยๆครับผม เนื่องจากว่า เห็นว่าเขาเล่นกันนะ ได้ยินเขาเล่นกันมาพี่น้อง ว่า ใครจะปล่อยให้ที่ดินรกร้างนี่ครับแล้วนาว่าเห็นว่าเสียภาษีแพง เสียภาษีแพงก็คือต้องกวาดให้เตียนแล้วครับทีนี้ ก็ไม่รู้นะครับไม่รู้จริงไหมครับ แต่ว่าก็มีอยู่เยอะๆครับงานกวาดป่า ปรับพื้นที่อะไรวันนี้ครับ ทำกันไปนะพี่น้องนะ ใครถนัดอะไรก็ทำไปครับ ผมก็ ถนัดของผมแบบนี้ ถนัดสิ่งนี้ก็คือ มีความสุขกับมันครับเวลาได้ทำ คือใจมันรักนะครับผม หวังว่าสักวันจะเจอทองคำนะพี่น้อง ฝัน เวลากวาดป่าอะไรไปนี่ครับฝันว่าจะเจอสักวันจะต้องเจอทองคำ ฟุกๆก็เขามั่งครับ ไม่ได้หวังอะไรมาครับผมถ้าเจอทองคำมันไม่ต้องขอก้อนใหญ่ครับขอก้อนเล็กๆพอครับ เอาก้อนเนี่ยเสาโป่งรถขุดนี่นะครับผมขอสักก้อนเดียวพอครับ จะพาไปทำซอยของคอเขามั่งครับผม ตั้งแต่ขับรถไมคโครมานี่มันยังไม่มีซอยคลองกับเขาเลยดีครับผม อยากได้ซอยคอซ้ายคอสักเส้นเนี่ยครับ พยายามจังเลยนี่ ต่อได้เจอสักที่ต้องคำ ไม่เอามาครับผมไม่เอาก่อนใหญ่ครับเอาก่อนเอาพวกไมโครที่คุดนี่นะครับผม พอแล้ว พอแล้ว ไม่มาก ไม่รู้จะโลภมากไปไหน ผมเป็นคนไม่โลภมาก เอาพอดีพอดีครับ เป็นงานกวาดป่างานเคลียริ่งนะครับ ปรับพื้นที่ให้เตียนให้สวยงามครับ สมัยนี้จะมัวมาใช้มีดพลาทางอยู่มันก็ไม่ใช่นะพี่น้องนะ มันไม่ไหวครับยุคนี้สมัยนี้ครับ เพื่อนก็ใช้รถ ขุด รถตักกวาดกันลืมเราจะมายืนเอามีดพลาซับป๊อกป๊อกคือมันไม่ใช่นะครับผม ก็เลยเนี่ยเกิดการจ้างงานขึ้นมาครับพี่น้อง เราก็พอได้มีงานทำมันนะพี่น้องนะ ทำกันไปครับพี่น้อง แต่นัดอะไรก็ทำไปครับ ทำงานที่สุจริตครับ ไม่ต้องไป ลอกไปล่วงใครไม่ต้องไป แย่งชิงใครมาครับ ใช้ความสามารถของตัวเราเองครับ ทำไป